สวัสดีครับผม
ครับ
Bosschaikamon ครับ
ผมนนท์ณัฐรัตน์ครับ
โอ้ จริงๆผมไม่เคยทำกระกระทงเลย ต้องบอกกันเลยว่า ถ้าจะทำทำให้ใครเหรอ คงจะทำให้ทำทำให้ตัวเองทำให้ทำกันด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งสิ่งที่แบบแปลกใหม่เหมือนกันนะผมไม่เคยทำจริงๆอ้า
เรามาแลกกันทำไหมปีเนี้ยอ่า
วได้เลยเนี่ยต้องต้องดูแล้วว่าใครสวยกว่ากัน
อืม
ใช่ไหม
ครับผมผมชอบทำกระทงครับผมเพราะว่าไม่ไม่ได้มีโอกาสทำบ่อยๆอ่าเคยเสนอตัวทำอยู่สมัยแบบมัธยมเนาะตอนนั้นที่ไทย
เฮ้ย <laughs> อ๋อ กิจกรรมลอยกระทง
<laughs> อาจารย์ที่เข้ามาถามว่าเฮ้ยอยากทำกระทงไหมผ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 มอยากทำครับผมชอบพับใบตองแปะๆเอาหมุดแบบจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยครับสนุกดี
ลอยกระทง อ่า อ่า แต่ทำยากนะ
ใช่เพราะผมผมเคยโดนจิ้มมือด้วยครับ <laughs> ทำไปทำมา
<laughs> ครับ
ครับผม
นี้ก็คือทำกระทงแลกกัน
ได
เนาะเราปีนี้ลอง
้ นะลองดูครับ
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
ก็ เอาเป็นว่าเราแข่งกันแล้วกันว่าใครทำสวยกว่ากัน
นะ ใช่ครับคือเราก็
อืม
เหมือนแบบว่าเราได้ไปเหมือนลอยกระทงเหมือนแบบลอยให้พระพระแม่คงคาด้วยเนาะเหมือนปล่อยทุกข์ปล่อยโศกอะไรเงี้ยครับก็ตามอ่าประเพณีประเทศไทยด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ครับ yoonpsn ครับ
สวัสดีครับผมต้นสลันครับ
ให้ใครดีครับ
ก็ต้องให้คุณอยู่แล้วเปล่า
อ่าก็คงทำให้สลับกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนพิเศษครับผม
ใช่
อ่ะจบนะ
อ่าจบแล้วเหรอไวเลย
โอเค
เอยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เอาพี่เติ้ลก่อนแล้วกันฮะยังไงดีจ๊ะ
พี่กันก่อนนะ
เฮ้ย
เอาพี่ก่อนครับ
ได้ผมคือผมอยากทำให้ทีมงานแล้วกันครับ รู้สึกว่าที่ผ่านมากว่าเราจะมีวันนี้ได้ทีมงานก็ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยนะเราก็อยากจะทำกระทงแล้วเราจะได้ ปล่อยเขาเรียกว่าทำทำบุญร่วมกันแล้วกันเผื่อโอกาสหน้าเราจะได้เจอกันอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้แบบสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้มันลอยหายไปในแม่น้ำแล้วกันแล้วก็เอาสิ่งดีๆกลับเข้ามาในบริษัทเราครับ
แล้วคุณตอบเลยครับก็เดี๋ยวคุณทำให้ ทำให้ใครดีนะ
ให้เราเหรอ
ให้พี่กันเหรอให้ PROXIE แล้วกันครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งตอบแทนความพยายามที่เรามาทั้งหมด ขนมปลา
ไม่คือคือโชกุนบอกว่า
ขนมปัง
ไม่ไม่คือจริงๆนายจะบอกว่านายจะเอาเราห้าคนเราไปลอยออกไหมล่ะ
ใช่เราทำขนมทำกระทงขนมปัง รู้สึกว่าเราผมมันลอยปลา ใช่
ครับเดี๋ยวก่อนจะทำกระทงให้ user ทุกคนครับผม แต่ว่าก่อนจะทำกระทงแบบลอยในอ่างอ่างอาบน้ำที่บ้านก่อนเองครับ แล้วก็เป็นกระทงที่เราทำจากชามอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องเป็นขยะก็แบบอยากให้ทุกคนอย่าลืมเรื่องเอ่อดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องมลพิษ
เรื่องมลพิษ
ออนไลน์
ใช่กระทงออนไลน์ก็ได้ครับผมใช่ลอยกระทงออนไลน์
คลิกก็ได้ลอยกระทง
ได้ลอยได้ทำบุญใช่ครับ
ครับ
ก็อยากจะทำกระทงเอ่อ เอ่อพวกเราจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดแรง support ก็คือพ่อแม่ครับอยากจะขอกระทงก็คือขออภัยสิ่งที่ผิดพลาดไปก็ก็ขอบคุณที่เลี้ยงดูพวกเรามาเติบโตได้ขนาดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ ตรงนี้นะครับก็อยากจะทำให้ทุกคนที่ ที่ช่วยเรามาครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อน PROXIE ไม่ว่าจะเป็นพี่ทีมงานพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจ ในวันที่พวกเราแบบว่า
นั่นแหละครับผมก็อยากจะทำให้ครับ ก็จะทำในแท็บเล็ตครับที่เขาทำคอนเทนต์ที่แบบปล่อยสไลด์ลงแม่น้ำเป็นออนไลน์
ครับผมอยากเอ่อทำให้เพลงตัวเองครับ เพราะว่าอยากอยากเออเหมือนแบบก็ต้องขอบคุณเพลง ที่ mass นะครับแล้วก็ทำให้พวกเราก็ นั่นแหละที่เป็นที่รู้จัก
จริงจริงแล้วคิดว่ากระทงวิกเตอร์อาจจะแบบใส่ลำโพงแล้วเปิดเพลงเขาไม่คุยลอยไปจะได้ได้ยินทั่วกัน
แล้วลำโพงเขาจะเก็บแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวมี
สวัสดีครับ
บุญนพนัทครับ
ผมเปรมรุตครับผม
เอาจริง ๆ คือ <laughs> เราแทบจะไม่มีโอกาสได้ไปลอยกระทงนะส่วนใหญ่ก็มีงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำให้ก็อยากทำให้แฟนคลับทุกคนใช่ครับผม
ใช่อยากอยากชวนแฟนคลับทุกคนลอยกระทงออนไลน์ครับผมเพราะว่ากลัวโลกร้อน
อ่า เออเออใช่
หรือไม่ก็ถ้าทำกระทงก็ทำกระทงเป็นแบบว่าย่อยสลายได้
อ่ารักโลกอะไรอย่างเงี้ยเออเราน่าทำนะจัดอีเวนต์ลอยกระทงกัน
ครับ ก็ปีที่เราเราทำเอ่อลอยกระทงขนมปัง
อ่าใช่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 
แต่ว่าก็ไม่ดีหรอกครับเพราะว่าพอปลากินไม่หมดก็ไปเน่าเสีย ก็แนะนำลอยกระทงออนไลน์ครับ
อ่า ครับผมดีสุดฮะ
จริง ๆ ปีหลังๆ มาเนี่ยไม่ค่อยได้ลอยไม่ได้ไม่ค่อยได้ลอยกระทงแล้วอะครับผมเพราะมีความรู้สึกว่าลอยออนไลน์ไปเลยง่ายดี จริงว่าอ่ะอ่ะเป็นเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงก็คือหลังๆ มาเริ่มพาพ่อไปทำบุญมากกว่า ไม่ไม่ค่อยได้ลอยละ ก็ถ้าจะให้ทำกระทงก็ อยากให้พ่อลองทำกระทงออนไลน์ดู
ทำกระทงออนไลน์
จะได้ไม่ต้องแบบว่าทิ้งขยะลงแม่น้ำด้วยอะไรเงี้ยรณรงค์
ต้องมีเวลาไปสอน
อ๋อ ทุกวันนี้พ่อก็นั่งเล่น YouTube เองโดยไม่ต้องสอนแล้วครับผม
ก็จริงๆเนี่ย เอ่อ การลอยกระทงมันเป็นการขอขมาแม่น้ำคงคานะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ทำกระทงปีนี้ก็อยากจะทำแล้วก็ เอ่อทำให้แฟนๆละกันครับแฟนคลับทุกๆคนเพราะว่าถือว่าเป็นการขอขมาอะไรที่เราอาจจะเคยล่วงเกินทุกคนไปอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้นอกจากมอบความรักแล้วก็ยังต้องแบบว่าเออมอบความแบบ ขอโทษที่เราอาจจะแบบบางคนล่วงเกินอะไรไปอะไรอย่างนี้ด้วย
สวัสดีครับ ผมเฟียสพัชพานะครับลอยกระทงปีนี้เนี่ยผมอยากทำกระทงให้คุณแม่นะครับ เพราะว่านานๆทีเราจะเจอกัน เพราะว่าผมเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วคุณแม่อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอ่ออยู่กับครอบครัวเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเทศกาลไหนหรือว่าวันไหนๆก็อยากให้ทุกคนอยู่กับครอบครัวนะครับสุขสันต์วันลอยกระทงครับ
ลอยกระทงปีนี้ใหม่อยากทำให้ตัวเองค่ะ เพราะว่า เพราะว่าลอยคนเดียวมาตลอดทุกปีเลยค่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่าทำแบบ เอ่อ ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษให้ตัวเองแล้วกันค่ะในวันลอยกระทง
สวัสดีครับผมมีนพิรวิทย์ครับลอยกระทงปีนี้อยากทำกระทงให้ใคร อยากทำกระทงให้ ให้ คนที่เขาต้องว่ายน้ำเก็บกระทงครับ เออเพราะว่าเราเห็นเขาว่ายน้ำเนี่ยเขาก็ดูแบบเหนื่อยเราก็อยากจะทำกระทงจากเงินไหมเขาจะได้แบบเก็บแล้วเขาจะได้สบายใจไงเออ
ดี
ขอบคุณครับ
จะว่ายไปเก็บ
เอ้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมต้าอธิวัฒน์ครับผม
ครับผมบอมธนวัฒน์นะครับอืมถ้าของผมนะผมอยากจะทำกระทงแล้วก็ไปลอยกับแฟนๆดีกว่าครับผมใช่เพราะว่า เราก็อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆที่แบบเขาคอย support เรามาตลอดด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้ทำกิจกรรมด้วยกันด้วย
อ่าสำหรับผมนะครับ จะทำกระทงให้ใครผมว่าผมน่าจะทำให้ ผมน่าจะทำให้ แฟนๆเหมือนกันนะแฟนๆ <laughs> ผมจะทำให้แฟนๆเหมือนกันไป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 กับพี่บอมครับแล้วก็ไปลอยกับแฟนๆอะไรใช่ ครับใช่
โอเคครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พวกเราจากมังกรกินใหญ่นะครับผมอีสแบงกี้นะครับ
ครับผม ผมมอสหลงครับ
เอ่อ สิ่งแรกนะครับที่จะทำกระทงก็คือเราอยากทำกระทงให้กับแฟนๆนะครับอุ้ยแต่ผมพูดแล้วจะ spoil หรือเปล่า
ทำกระทงให้ชาวบอสจบ
อ่าทำทำกระทงให้ชาวบอสนะครับ แล้วก็เพราะอะไรเพราะว่าอยากขอบคุณนะครับที่แบบส่งความรักความอบอุ่นให้กับเรานะครับ แล้วก็เราทำอีกกระทงนึงก็คือให้เขาเรียกว่าผู้มีพระคุณทุกคน เราก็จะเขียนเป็นว่าผู้มีพระคุณ เราจะทำคนละอันนะครับ เพราะฉะนั้นชาวบอสจะได้ของแบงค์หรือของมอสก็รอดูนะครับ เพราะว่าของผมจะจะสวยหน่อย
ส่วนลอยกระทงนี้นะครับ ผมจะทำกระทงให้กระทงให้เขาอะทั้งหมดฮะ ผมน่าจะทำ
นึกว่าแอบนึกว่าจะแอบ spoil อะไรซะอีก
ทำกระทงให้ พี่นาย
เอา
ลอยเขาไปเลย เออ ลอยเขาไปเลย
ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยลอยกระทงกันเยอะๆนะครับ
ครับผมลอยกระทงด้วยกันนะครับ